ทางขึ้นภูทอกนะครับกำลังแต่งกายเรียบร้อยนะครับ ห้ามคึกคะนองอยู่หรือส่งเสียงดัง ถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานก่อนพ่อสัญญาว่าจะขึ้นวิดีโอแบ็กเมย์
ภูทอก
สวัสดีครับท่านผู้ชมเราอยู่ที่ทางขึ้นภูทอกครับ
ของพระภิกษุโปรด เยี่ยมชมด้วยความเคารพกรุณา
พ่อกำลังอ่าน
ความสุภาพและสตรีห้ามนุ่งกางเกงขาสั้น
โอเค
กระโปรงสั้น
หนูไปไหนมา
ขึ้นข้างบนเด็ก
อ้าว
มันที่เป็นที่ไอ้นั่นไง ปฏิบัติธรรมของ จับไม่ อะไรยึดนั้นจับ
มีกระเป๋าไหม คือกระเป๋าหนูไม่รู้ดิกระเป๋าด้านของหนู
ไปไหนอะเอาน้ำมากี่ขวด
เอาน้ำแล้วขวดนึงแต่ว่านี่เป็นครีม แต่ว่านี่จะเป็น
แล้วยังไงจะขวด
น้ำหนัก
สองขวดแล้ว
ระวังล้มนะลูก
เยียกอะ
อ๋อธรรมชาติเขาอยู่ของเขา
ไม่เห็นอีก
ไม่เห็นธรรมชาติธรรมชาติ วัดเจติยาคีรีวิหารเนาะ
มันคืออะไรอะ
สร้างเมื่อปี2527โอ้ ก็ถือว่าไม่ใช่100 ปีเนาะใช่ไหม27 30 40 ปี40
27
ปีนะ40 กว่าปี
แล้วอย่างขึ้นมันรอบแรกแต่ว่าลงรอบสอง
มันไม่ต่ำกว่า100ขึ้นมาเลย มา
หนูรอบที่7 8ประมาณนั้น
วิ่งเนี่ย
สวยจัง
ดูที่เราจะต้องขึ้นไป
เอาแค่นั้นเอาแค่นั้น
สูงเลย บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาบูรณะใหม่ขึ้น
เมื่อกี้ที่เดินมาแค่วอร์มครับท่านผู้ชมชั้นหนึ่งนับตรงนี้นะ
กำลังจะขึ้นไป
หอบไปแล้วนะนี่ยังไม่นับเนี่ยนับแล้ว ปิดเวลา5 โมงของทุกวัน มากับชั้นที่หนึ่ง The first step first level
ที่8ขั้นแล้ว
สู้เขาพี่ชั้นหนึ่งยังไม่ถึงไหนเลย
เอาวะ ไม่ยอมหรอกนะดุดขึ้นได้เราต้องขึ้นได้เว้ย นู่นครับท่านผู้ชม
ตอนนั้นยากขึ้นขั้นไหนวะ
ที่
ย่าไม่ได้ขึ้น
ขึ้นเลย
ไม่ขึ้น
เราจะขึ้นนะ
อยู่ข้างล่าง
ดูเหมือนไม่สูงแต่ผมว่าสูงแน่รอดูได้ โอ้นี่ชั้นหนึ่งนี่นับว่าชั้นอะไรชั้นหนึ่งเหรอ
แต่ถ้าเราก็ไม่เป็นไร
16 กับ 22 ถึง28
ตามล่วงหน้า เดี๋ยวถ่ายมุมสูงลงมาให้เห็นพ่อเดินขึ้น
เย็นสบายเลย
เย็นแล้วเมื่อยเนาะหน่อย
ไม่ได้ถอดเสื้อแขนยาวแล้วคือโตมันขึ้น
ท่อนนี้จะเป็นท่อนที่ขึ้นบันไดไม้แล้วก็สูงมาก ท่อนนี้เป็นท่อนที่ขึ้นบันไดไม้สูง เห็นป้ายชั้นที่สอง ที่เราเดินขึ้นมานี่เรียกว่าชั้นหนึ่ง ชั้นสอง
แค่ชั้นแรกก็ปวดขาแล้ว
เนาะ
แต่ต้นไม้สวยนะใบสีแดงแล้วก็สีขาวอ่ะ
โอ้
มันเป็นตัวเอานี่นะ เราจะหามันเลย
ชั้นสองฮะของภูทอก อำเภอศรีวิไลบึงกาฬ ด้วยอายุอะเนาะไม่ใช่หนุ่มสาว เลข5เหนื่อยเหมือนกันนะ ปวดขาเลยอะ ป้ายชั้นที่สามแล้ว หลักฐานชั้นที่สามดูเก่งมาก เก่งมากเก่งมากโอ้ปู่รอ ดูพี่ งงอยู่ว่าทำไงพี่เป็นอะไร เดินตามลงมาค่อยๆเดิน
แล้วขาลงเข้ามาเอา ว่างั้นเถอะ
กำลังขึ้นไปชั้นที่สี่ ชั้นสี่ เห็นป้ายชั้นที่ สี่หรือห้าไม่รู้
ซ้ายหรือขวา
เลขอะไร4เหรอ
ใช่แต่ว่ามันจะต้องกลัวหน่อย อันเนี้ยหนูเคยขึ้นถึงตรงนั้นลงมาเนี่ย
โอ้ ชันมาก
มาดูหินตรงนี้สิ หินตรงเนี้ย สวยไหม
เหมือนมันสกัดออกไหมหรือธรรมชาติสกัดนะ จากก่อสร้างน่าจะสกัดวะ
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยครูถือออก
สวยมาก อยู่ระหว่างชั้นที่4ครับ เฮ้อเดินมานี่
แล้วดูดมาเหรอ
สวยมาก สูงมาก พ่อไม่ต้องรีบนะถ้าเหนื่อยค่อยๆนะ ค่อยๆเดินถ้ารีบเดี๋ยวมันเหนื่อย ชั้นที่5ก็สูงนะไม่ใช่ไม่สูง ชั้น5ชั้นที่5มันเป็นหิน นี่ไงเมื่อกี้เราอ้อมจริงๆเราขึ้นมาทางนี้ได้
มันขึ้นมาเลยแต่ว่าเราอ้อมดีกว่าเพราะมันไม่ค่อยชัน
ใช่ อ๋อโอเค
โอ้ baby dog
เก่งอ่ะมันเดินขึ้นได้อ่ะ ไม่ตกเหรอ คนสร้างเก่งมาก
สั้นได้ไงก็ไม่รู้
เก่งมาก
เราเดินอย่างเงี้ยเรายังเสียวเลย
โอ้เก่งมาก สวย
ทีนี้เขากำลังทำเป็นถ้ำหรือเปล่าเขาไม่เลยทำได้สิ คนไทยขุดใช่ไหม
มันหลุดเองเหรอ
ไม่หลุดเองหรือเขาขุดอ่ะ
แต่มีกระเบื้องระวังลูกมันมีกระเบื้องนะ มีกระเบื้องด้วย
แต่ก่อนตรงนี้พระเต็มเลยนะ
โอ้
ที่ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่เนี่ย
สวยมาก
พระอันนี้พระนารายณ์เหมือนพระนารายณ์เจอบ่อยมากเลยไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ทำไมเอาสังกะสีกระเบื้องไปแทงได้วะเก่ง
อ๋อนี่ไงมันพูดผิดแสดงว่าตรงนั้นถูกแล้วแต่ว่าตรงนี้มันเป็นพระทับทิม
อ๋อ
ต้นนี้มันคล้ายๆโดนฟ้าผ่าแต่หนูไม่รู้ว่าใช่ไหม
อืม
ถามคนเขารู้หนูก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ ไม่น่าใช่หรอก อ๋อถือแก้วอันนี้ทุกคนเลยนะ ขายทุกอย่างเลยแอปเลยไปคิดแค่นั้น
สวยมาก ใหญ่มากเนอะ โอ้โห
ใช่ต้นนี้แหละที่หนูเคยรอด เนี่ยต้นนี้เลย
ชั้นที่หก
ถ้ำพญานาค
ไป ชั้นที่หก เอ้า หมายถึงขึ้นข้างบนนี่หว่า ชั้นหกขึ้นข้างบน พระเจ้า
แต่ไม่มีถึงเลย
สาบานเถอะโอ้โห
ตรงนี้ถือเป็นจุดพักได้เลยนะเพราะมันเดินตรงมาเฉยๆไม่ได้
ใช่ โอ้บันไดก็โครงแต่แข็งแรงอยู่
โอ้ยบันไดกว่า
ชันมาก ชันมาก
สวยนะ ไม่มีคน เนี่ยเพชรพญานาคที่พระ ท่านถืออยู่
โอ้
แต่ว่าถ้าจริงๆมันจะมีตอนเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าจริงไหม
อืม
แต่น่าจะถ้าจริงจริงๆมันจะเจอในหิน
อืม
เป็นหินที่ทุบหินออกแล้วจะเจอ ถ้าหนูจำไม่ผิดพาน
อ๋อ
ไม่รู้มันเป็นคล้ายๆตัวกิ้งก่าคล้ายๆกิ้งก่ามันก็จีล่าแต่ว่าอยู่ในน้ำอะ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นแต่ว่ามันมีนะแต่ว่ามันมีของตำนานจริงๆแต่ว่ามันไม่ใช่ของอาสิงมันเป็นของจังไอ้อำเภออื่น
อยู่ในน้ำ อืม
ของเรา
นี่ไงข้างบนชั้น7ลงขวามือ แต่ว่าเดินรอบวิวได้เขาทำให้เดินรอบ แล้วมันถึงชั้น7
แล้วมันจะมี
โอ้โห ชันมาก
อยู่หนองหานมีผาแดงนางไอ
ชั้น7ไป
ตอนนี้เรา14
อันนี้มองไม่เห็นวิว
อีก10 ปีก็24แล้ว
ชั้น7
จบมไปจบปี4พอดี
ชันมาก
น่าหัวอะไรอ่ะเจอสอง
อย่าลืมนะเดินลงอีกนะ
หัวอะไรอ่ะเจอสองรอบแล้ว
เดินลงแล้วต้องเกร็งเท้านะ
ใช่แค่นั้นเลย เดี๋ยวขอลอง
โอ้เก่งมาก เก่งมาก โอ้ยอมรับเลย เอาไป5โป้ง โอ้
มีแต่สองโป้งแล้ว
ติดตามดูตัวเองใน YouTube ได้นะครับ โอ้เก่งมาก ฐานละลุงบอกทางนี้ขึ้นยากเราจะไปชิดชั้น7 เพราะเรามีหลักฐาน
อ๋อไม่เอา ไม่เป็นคนไม่เคยชอบความสูงเลย
ขึ้นมาแล้วไม่ลงนะขึ้นมา
มันได้ไหม
ขึ้นมา อุ้ยระวังลูก
ก็ถ่ายทำไมยากนะคะ
มันเป็นมอส ที่โตในอากาศที่เย็นและสูง
โอ้สูงน่ากลัวขอขึ้นไปบนหินก่อน
ขึ้นทางนู้นลงทางนี้เพราะว่ามีเหตุผลเว้ย โอ้โหเป็นรากไม้
ร่างไม้เป็นใจมากเลยนะ
เมื่อยนะเนี่ย
ธรรมชาติสร้าง
เป็นเล่นไป
อันนี้คือรูอะไร มีตาม
อ๋อแสดงว่าขึ้นทางนู้นง่ายกว่ามั้ง ชั้น7จะเป็นดินนะ บันไดจะมีประมาณชั้น6โดยรอบ ชั้น7 ชั้น 7ชั้น7จะเป็นดิน
ว่าเหมียวกับมันถึงจะเลย โอ้ย
มีเสียงคนโอ้ยแล้วเว้ย
โอ้ยระวังระวัง ไหวป่ะนี่
คนถ่ายล้มด้วย ให้สมจริงไง มันลื่นมันลื่น
มุกหรือจริงนี่
กล้องบันทึกไว้ได้ด้วย ชั้น7มุกเลยจริง จริงสิลูก
ชั้น7
สภาพลูกหาบผู้ช่วย
ลูกหาบคืออะไรอะ
ลูกหาบคือ ผู้ช่วยถือของ
ลุงไม่ได้เอาของให้หนูถือ ถึงเวียนหัวหนูจะอีกข้างขวา ซ้ายเอ็น
ดูรอยจับคนจับ
โห
สูงมาก
ต้นไม้เป็นใจมากเลย
ดูรอยคนจับ
ขึ้นมาเป็นใจให้เป็นใจมากเลย
มาเร็ว
เหมียวอยู่ข้างบน